ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมบ่าวสายล่าพาเพลินมาลงแบ่งไก่ครับ มีลูกเจ้าเหลืองจรวดสามตัวครับ ที่ผมลงแบ่งครับมื้อนี้ครับ นะครับ ตัวที่หนึ่งครับ เป็นลูกของบักเหลืองจรวดคือกันครับ ครับ ตัวที่หนึ่งครับ ครับ ตัวที่สองครับ ครับ ตัวนี้ก็ลูกบักเหลืองจรวดครับ ครับ ตัวที่สองลูกบักเหลืองจรวดครับ ตัวนี้ ครับ ครับ ตัวที่สามครับ ตัวนี้ก็ลูกบักเหลืองจรวดครับ ตัวที่สามครับ ลูกเหลืองจรวดครับ ตัวที่ผมลงคลิปในรอบก่อนครับ ผมเอามาลงอีกครั้งครับ ตัวนี้ครับ เป็นลูกของบักเหลืองจรวดครับ ตัวนี้ มันหางใจเส้นหนึ่งมันหักครับ มันเหลือเส้นหนึ่ง ตัวนี้ก้านหางแดงครับ ตัวนี้ เป็นลูกเหลืองจรวดครับ มื้อนี้ผมมีไก่ลงแบ่งอยู่สามตัวครับ เป็นลูกเหลืองจรวดทั้งสามตัวครับ ครับ ตัวที่สามครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่หนึ่งครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มีไก่ลงแบ่งอยู่สามตัวนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาได้เลยครับ ที่ทางเฟซของราตรี ลุนบุตรครับ หรือว่าโทรมาทางเบอร์ของผม บ่าวสายล่าพาเพลินครับ 0623049199 ครับ ทักทางเฟซก็ราตรี ลุนบุตรครับ ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับ